My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว หลายสื่อยืนยันว่าในงาน WWDC สองพันยี่สิบ จะไม่มีการเปิดตัวฮาร์ดแวร์ใหม่ สิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในงาน WWDC สองพันยี่สิบ วันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลให้ติดตามกันครับ ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์ให้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ กดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หลายสื่อยืนยันว่างาน WWDC สองพันยี่สิบ จะไม่มีการเปิดตัวฮาร์ดแวร์ใหม่ ในการจัดงานของ Apple แต่ละครั้งถือว่าเป็นการสร้างความหวังว่าจะมีฮาร์ดแวร์ใหม่ออกมา ที่ผ่านมาในงาน WWDC สองพันยี่สิบ ได้มีการเปิดตัวคอมพิวเตอร์ทั้ง Mac Pro และ iMac และ Mac mini ในปีก่อน แต่ล่าสุดจอห์นโพเซอร์และ Mac ไวบานักปล่อยข่าวหลุดชื่อดังได้แชร์ลงทวิตเตอร์ออกมาว่า จะไม่มีฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ เปิดตัวในงานนี้ เพราะเน้นทางซอฟต์แวร์เป็นหลักมากกว่า โดยก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าในงานนี้จะเปิดตัว iMac ใหม่ที่มีการปรับดีไซน์ให้เหมือนกับ iPad MacBook ใหม่ พร้อมขุมพลัง เอ อาร์ เอ็ม และ AirPods Studio อย่างไรก็ตาม หากย้อนในประวัติศาสตร์ของการจัดงาน WWDC มีการเปิดตัวฮาร์ดแวร์บ้าง เช่นการเผยโฉม Mac Pro และหน้าจอ Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ ในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ต้องลุ้นกันว่าจะเป็นไปตามข่าวลือหรือไม่ต่อไป ทางทีมงาน เอ็มซ่า Channel จะมีรายงานเกี่ยวกับงานนี้อย่างใกล้ชิดให้คุณได้รับชม และติดตามฟังกันอีกครั้งในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ในวงเล็บ ยี่สิบสาม มิถุนายน สิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในงาน WWDC สองพันยี่สิบ เพียงอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ก็จะถึงงาน WWDC สองพันยี่สิบ ของ Apple ที่จะจัดขึ้นในวันจันทร์นี้ ก่อนหน้าที่เราจะไปตื่นตาตื่นใจกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ทำให้เราต้องร้องว้าว ทั้ง Bloomberg ได้รายงาน สิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นทั้งในงาน WWDC สองพันยี่สิบ และครึ่งปีหลังนี้ Mac ในงานนี้ Apple วางแผนจะประกาศเปลี่ยนจากการใช้ชิป Intel บน Mac มาใช้ชิป เอ อาร์ เอ็ม ของตนเอง และรวมถึงการรองรับการพอร์ตแอปจากบน iOS และ PadOS มาให้บน Mac ได้ ซึ่ง Apple เองเมื่อต้นปีก็ได้เริ่มให้นักพัฒนาสามารถขายแอปข้ามแพลตฟอร์มได้ โดยจ่ายเพียงครั้งเดียว iPhone and iPad ในส่วนของ iPhone และ iPad นั้น จะมีการประกาศฟีเจอร์ใหม่ๆ อีกมากมาย เช่น Car Key ฟีเจอร์ที่ทำให้ iPhone สามารถใช้แทนกุญแจรถได้ ฟีเจอร์ที่ทำงานคล้ายๆกับ Google Translate ฟีเจอร์สำหรับนักพัฒนาไว้สร้างแอป เอ อาร์ และอัปเดตบริการ Product อีกทั้ง Apple ยังอาจจะเปิดให้ผู้ใช้สามารถเลือกแอปอีเมล และเบราว์เซอร์เริ่มต้นได้อีกด้วย Apple ที วี Apple Watch and HomePod สำหรับ Apple ที วี จะมีการอัปเกรดฮาร์ดแวร์เล็กน้อย อาจจะเผยโฉมให้เห็นกันภายในปีนี้ Apple Watch จะมีหน้าปัด Face ใหม่ให้เลือกใช้ รวมถึงโหมดสำหรับเด็ก และแอปสำหรับการติดตามพฤติกรรมการนอนหลับ สุดท้าย HomePod จะได้รับการอัปเดตใหม่ให้สามารถรองรับสตรีมมิ่งเพลง
สาม
อาร์ ดี Party ได้เช่น Spotify และเราอาจจะได้เห็น HomePod รุ่นเล็กในครึ่งปีหลังนี้ด้วย อย่างไรทางทีมงาน เอ็มซ่า Channel Review จะจัดทำคลิปวิดีโอให้ติดตามชมและรับฟังกันอีกครั้ง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel Review เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ